สวัสดีชาวผู้ติดตามช่อง Follower อ่อนแก้ว Channel ทุกๆคนนะครับ คลิปนี้เป็น รายการอาหารคนคุกนะครับ เหมือนเดิมเราทำหลายรายการจัดไม่รู้ว่าเป็น อี พี ที่เท่าไหร่ละ เดี๋ยวไปรันชื่อคลิปไปไล่ชื่อคลิปเอานะครับ แล้วเดี๋ยวใส่เป็น อี พี เอา ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำเป็นเมนูอาหารคนคุกนะครับ ก็คือเป็นเมนูหมูสดนะครับผม เรานำมาจากช่อง เอส ร่มเกล้านะครับ ขออนุญาต พี เอส นำมาทำตามนะครับผม ก็ในคลิป พี เอส เขาบอกอยู่แล้วแหละว่าเราสามารถทำตามได้ ผมก็จะลองนำมาทำดูนะครับ แต่เราจะไม่ได้ทำเป็นหมูทอดแบบ พี เอส ร่มเกล้านะครับ คือ พี เอส เขาเล่าประมาณว่า บางทีบางวันแบบเนี้ย ได้เราได้หมูสดแบบเนี้ยมาได้หมูสดมาจากโรงเลี้ยงโรงครัวแบบเนี้ย คือ เหมือนเอา สกุลเงินในคุกอะก็คือเอาพวกนมเงี้ย สามกล่อง สามกล่องห้ากล่อง ปัจจุบันก็น่าจะราคาห้ากล่องแหละผมคิดว่านะ ก็คือเอานมเนี่ยไปแลกกับหมูสดประมาณครึ่งกิโล ครึ่งกิโลราคาห้ากล่องนะครับ ก็คือราคานมห้ากล่องก็คือกล่องละสิบบาท สกุลเงินในคุกนะครับผมก็จะใช้เป็นนม พวกนม กาแฟ บุหรี่ มาม่า อะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเป็นนมเขาจะคิดเป็นกล่องตีเป็นกล่องละสิบบาทนะครับผมก็คือ ใช้นมห้ากล่องไปแลกหมูสดครึ่งกิโล แต่เนื่องจากวันนี้ผมเปิดตู้เย็นแล้วผม เห็นมีหมู มีหมูสด มีปลาหมึกอยู่ในตู้เย็นนะครับผมก็คือ บางทีผมบ่นย่าบ่อยๆ เมื่อก่อนนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะ ผมบ่นย่าบ่อยๆ บางทีแบบ มาหาหมอไม่ค่อยบอก แถมชอบขอเงิน แต่ปัจจุบันคือย่าเขาแทบไม่ได้ขอเงินเลยครับ ก็คือย่าอาจจะขายของแล้วมีเงินด้วยแหละมั้ง เนี่ย แถมมีเงินซื้อหมูสดมาไว้ให้ผมอีกอะ จนตัวผมเองตอนนี้ผมช็อตเงินไม่มีเงินแล้ว แต่ว่าย่ามีเงิน แถมมีเงินเหลือซื้อหมูสดมาไว้ให้เราอีก ทั้งหมูสดที่เป็นแบบหั่นชิ้นมาอยู่แล้ว หมูสดที่เป็นก้อน แล้วก็ปลาหมึก เป็นหมึกกระดองมั้ง ก็คือผมจะนำมาทำเป็น ก็คือคิดชื่อคิดเมนูออกพอดีทำตาม พี เอส ร่มเกล้าเป็นเมนูคนคุกนะครับ เป็น อี พี เมนูหมูสดนะครับผม พี เอส จะ พี เอส ร่มเกล้าเขานำไปทำเป็นหมูทอด แต่เราจะ adapt ดัดแปลงจากเมนู หมูทอดเป็น ผัดต่างๆ เป็นผัดพริกแกงใต้อะก็คือใส่แต่พริกแกงอย่างเดียว เวลาพี่เอสเขานำไปทำอะ ในคลิปเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปต้นฉบับไว้ที่ใต้ description ใต้คำบรรยายของคลิปนี้นะครับ ก็คือพี่เอสเขา นำไปทอดครับ แล้วก็ใส่พริกใส่กระเทียมใส่ซอสปรุงรส ก็คือตามเครื่องปรุงที่มีในคุกอะครับผม แต่อันนี้พอดีผมอยู่ข้างนอกผมก็เลยจะมา adapt ดัดแปลงสักนิดนึงก็คือใส่พริกแกง ก็เดี๋ยวจะใส่พริกแกงใต้ แล้วก็เดี๋ยวจะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนะครับ เพราะว่าพริก แล้วก็ไม่ต้องใส่พริกเพิ่มแล้ว เพราะว่าพริกแกงใต้มันก็น่าจะมีความเผ็ดอยู่แล้ว ก็อันนี้คือเราหั่นเสร็จแล้วนะครับผม หั่นปลาหมึกเสร็จแล้ว อยู่ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมผัดกัน นี่นะครับ ก็เนี่ยเรานำมาหั่นเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวจะเตรียมลงกระทะ ผัดกันนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแปลงเครื่องปรุงสักหน่อยนะครับ ตอนแรกเราว่าจะใช้พริกแกงใต้นะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นซอสผัดกะปิครับผม เพื่อที่ว่ารสชาติจะได้เค็มๆแบบ เน้นออกเค็มๆเหมือนที่พีเอสเขาทำอะครับ เพราะว่าพีเอสเขาใส่แบบ ซอสปรุงรส น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็พวกพริกกระเทียมพวกเนี้ย ก็คือ เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็น พริกเคยไม่ใช่พริกแกงซอสผัดกะปินะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะ ใส่น้ำมันหมูลงไปนิดนึง แล้วก็นำนี่นะครับ วัตถุดิบ หมูสดกับเนื้อปลาหมึกนะครับ เราเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ส่วนหมูนี่คือเขาหั่นเป็นชิ้นมาอยู่แล้ว อ่ะนี่ครับก่อนอื่นเราทำการเปิดแก๊ส อ่าแล้วที่ถ่ายไปสักครู่ก็ลืมบอกนะครับ พอดีเมื่อกี้มีไข่เป็ดกับไข่ไก่ด้วยอย่างละหนึ่งฟอง เดี๋ยวเราจะเอามาทำไข่เจียวด้วยนะครับ อันนี้คือทำกินจริงๆนะครับ ก็คือไม่ได้ว่าทำเฉยๆหรือว่าทำแล้วเอาไปทิ้งนะครับ คือในคลิปพีเอสเขาไม่มีไข่หรอกครับ แต่อันนี้คือผมทำเพิ่ม ผมอยู่ข้างนอกครับ ไม่ได้อยู่ในคุก ก็คืออาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะมากๆ แบบมีดัดแปลงบ้างอะไรบ้าง แต่คือแค่อยากให้รู้ว่าเออรสชาติเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าเราเปิดแก๊สแล้วขั้นแรกเราก็ใส่น้ำมันหมูนะครับ น้ำมันหมูใส่ไม่ต้องเยอะ เนี่ยใส่นิดเดียวพอ เพราะเดี๋ยวจะเราจะแค่คั่วนะครับ เดี๋ยวจะแค่คั่วพวกหมูกับปลาหมึกให้มันสุกครับ นี่ครับแล้วเราก็ใส่ลงไปเลย น้ำมันกระเด็นนิดหน่อยเดี๋ยวใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ไปแล้วก็คั่ว คั่วให้สุกนะครับผมทั้งหมูทั้งปลาหมึกที่เห็นขาวๆนี่คือเป็นเนื้อปลาหมึกนะครับ อันนี้เราทำในกระทะ ก็คือทำจริงๆครับ เราใช้เตาแก๊สเพื่อความสะดวก เป็นแก๊สปิกนิกครับ แต่ถ้าเป็นคนคุกคือข้างในคุกเขาไม่มีแก๊สครับ พวกนักโทษเขาเวลานักโทษเขาทำกินกันอ่ะ เขาก็จะก่อไฟทำกันเอง ในคลิปต้นฉบับของ เอส ร่มเกล้าเขาใส่เนื้อหมูสดอย่างเดียวนะครับ แต่ในเมื่อเรามีปลาหมึกด้วยเราก็ใส่ไป เราก็จะตั้งชื่อเมนูนี้ว่า หมูทอดซอสกะปินะครับ ถ้าเป็น พี เอส เขาจะเป็นทอดแบบทอดธรรมดาทอดหมักซอสหมักอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ ตามสไตล์ในคุกเขาก็ไม่ค่อยมีเครื่องปรุงอะไรเยอะอยู่แล้วอะเนาะ ก็เขาติดคุกกันอะเนาะ แต่เราอยู่ข้างนอกเรามีของมากกว่า นี่ครับเราผัดก็เริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่ตักน้ำมันออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไว้อย่างเงี้ย คือให้มันเป็นน้ำของผัดของ เป็นน้ำของอาหารนะครับ ให้มันมีน้ำคลุกคลิกหน่อยๆ คือ คลิปเนี้ยเราทำเป็นเมนูคนคุกนะครับ อย่าลืม ก็คือในคลิปของ พี เอส เขาก็ ไม่ได้เอาน้ำมันออกครับ เขาบอกว่าเวลาเราใส่เครื่องปรุงอะไรไปอย่างเงี้ย พวกเครื่องปรุงมันก็จะลงไปอยู่ในน้ำมันนะครับ แล้วเราตักน้ำมันนั้นอ่ะ ไปราดข้าวกินอ่ะ จะอร่อยมากๆเลยครับ แต่เนื่องจากตอนนี้เราก็ไม่มีข้าวสวยด้วยนะครับ แต่เรามีวัตถุดิบอื่นๆ เดี๋ยวเราจะทอดไข่เจียวแทนข้าวนะครับ ก็คือทอดไข่เจียวไม่ใส่ซอส เป็นไข่จืดๆกินแทนข้าว แล้วเดี๋ยวกินกับอันเนี้ย หมูทอดซอสกะปิเนี้ยกินกับข้าว นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสกะปิลงไปเลย เป็นซอสผัดกะปิที่เราซื้อมาจากโลตัสนะครับ อ่า เดี๋ยวเราใส่ให้หมดครับ งานเสียดาย ใส่น้ำไปนิดนึงครับ คือกระทะมันเริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวมันจะไหม้ติดกระทะครับ จริงๆเนี่ยมันดูโหดูน้ำก็ไม่นิดละ อาจจะใส่เยอะเกินไป แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ใส่ไปเดี๋ยวมันก็แห้ง ใส่ไปคั่วไปรวนไปเดี๋ยวมันก็แห้งครับ นี่ครับงานเสียดาย เอาออกมาใช้ให้หมดครับ นี่ครับหมดแล้ว ก็เนื่องจากว่าเมื่อกี้ใส่น้ำเยอะเกินไป เดี๋ยวเราจะคั่วจะรวนให้มันแห้งนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ ให้น้ำมันระเหยให้มันแห้งเลยครับ จะได้เป็นหมูทอดหมูผัดกะปิครับ ก็ใส่ซอสปรุงรสนิดนึง ไม่ต้องเยอะ เพราะว่ากะปิมันก็เค็มอยู่แล้ว แล้วในคลิป พี เอส ร่มเกล้าต้นคลิปต้นฉบับเขาจะใส่เป็นพริกสดแล้วเอามาตำนะครับ คือตำจนละเอียดแล้วก็ใส่ครับ แต่เราจะใส่เป็นพริกป่นแทน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเปิดแก๊สเคี่ยวไปเรื่อยๆให้น้ำมันแห้งนะครับ นี่ครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ จากเมื่อกี้มันท่วมเลย แล้วเดี๋ยวจะเคี่ยวต่อ นี่นะครับ เมนูแรกเราก็เสร็จแล้วนะครับ นี่เคี่ยวจนน้ำแห้งแบบนี้เลยนะครับ จะได้เป็นหมูผัดกะปิ นี่นะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนไปนั่งกินอีกทีนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปล้างกระทะแล้วทำไข่เจียวต่อ โอเค ล้างกระทะมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวทำไข่เจียวต่อ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟให้กระทะมันแห้งก่อนนะครับ ค่อยใส่น้ำมัน ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันมันจะกระเด็น นี่ครับ พอกระทะแห้งแล้วเราก็ใส่น้ำมันหมูลงไป พอดีว่าที่บ้านอาผมขายของนะครับ ขายน้ำพริกกากหมู ก็เลยมีน้ำมันหมูเหลือมาแล้วอาก็เอามาให้ผม เอามาไว้ให้ทำอาหารกินนะครับ ซึ่งผมทำอาชีพขับ Grab ขับ Delivery นะครับ ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำหรอก แต่พอมีเวลาก็เนี่ยก็เอามาทำครับก็ทอดไข่ไม่ต้องพิถีพิถันมาก ไข่เราก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้ปรุงรสด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเน้นรสชาติจากหมูผัดกะปิเมื่อกี้นะครับ ไข่ก็จะเป็นไข่จืดๆ ก็ใส่หมูลงไปนิดนึง ก็คืออาจจะไม่ได้ว่าแบบ อาจจะไม่ได้ประหยัดเหมือนคนในคุกมากอะ เพราะว่าเราอยู่ข้างนอกเราก็มีมากกว่าเขาอะเนาะ ก็ใส่ลงไปเลย คือแก๊สปิกนิกกับไฟมันแรงอยู่แล้วนะครับ กระทะมันก็เลยร้อนเร็วนี่ครับ ไข่เจียวเราเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวตักใส่จาน นี่นะครับ หน้าตาเราก็ทำเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หมูผัดกะปิ ก็คือถ้าเป็นคลิป พี เอส ก็จะเป็นหมูทอดธรรมดา แต่ พี เอส บอกว่าถ้าเป็นปริมาณขนาดเนี้ย ถ้าเป็นในคุกอะกินกับข้าวนะครับ แต่พี่เอสเขากิน ในคลิปตอนต้นอาจจะบอกว่าอาจจะมีแค่หมูผัดกะปิหมูสดอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ เขาจะทำผัดผักคู่ด้วย ก็คือกินข้าวแล้วก็มีกับข้าวสองอย่างก็คือ เป็นหมูทอดจากหมูสดนะครับ แล้วก็ทำเป็นผัดผักแบบ ผัดผักผัดกะหล่ำปีล้วนๆเลยครับ แบบไม่ใส่หมูเลย ส่วนหมูก็จะเอามาทำในเป็นเมนูหมูทอด แต่ของเราไม่มีข้าวนะครับ แล้วเราอาจจะไฮโซสักนิดนึง ก็คือ กินหมูปริมาณขนาดเนี้ย ถ้าเป็นคนในคุกอะอย่างต่ำๆต้องมี หกถึงเจ็ด คนนะครับ แล้วคือเขาจะกินหมูทอดกับผัดผัก แต่เรากินหมูผัดกะปิกับไข่เจียว แล้วก็ไม่มีข้าว แล้วก็กินคนเดียวด้วยนะครับ อาจจะกินสองคนนะก็คืออาจจะเหลือไว้ให้น้องชายกินด้วย เพราะว่ากินคนเดียวคงไม่หมด งั้นเดี๋ยวจะลองชิมรสชาติก่อนนะฮะ นี่หมูชิ้นเบิ่มๆ อืม ก็อร่อยนะครับ ก็คือมันจะมีความเค็มก็คือพอจะนึกรสชาติออกแหละ ถึงอาจจะไม่ได้ทำตามพี่เอสร่มเกล้าไปเป๊ะก็คือ ก็พอนึกรสชาติออกอะ ว่ารสชาติหมูทอดเขามันก็จะเค็มๆประมาณนี้แหละ เค็มๆเผ็ดๆ แล้วก็ เวลาเขากินกับข้าวนะครับ เขาก็จะเนี่ยจะตัก เนี่ยน้ำพวกเนี้ยเอาไปราดข้าวกิน มันจะอร่อยมาก เราลองชิมปลาหมึกต่อ คืออร่อยเลยครับ เดี๋ยวลองกินแกล้มกับไข่เจียวด้วย นี่ครับ ตักไข่เจียว ปลาหมึก แล้วก็หมู แล้วก็ไข่ คำเดียวนะครับ เบิ่มๆเลย ก็คือก็อร่อยนะครับ อร่อยเลยอ่ะ ถ้าสำหรับ ข้างนอกมันก็คืออาหารทำเองทั่วไป รสชาติก็อาจจะธรรมดา แต่ถ้าเป็นคนในคุกอ่ะ อาหารของคนในคุกก็คือ มันจะแบบไม่ค่อยมีเนื้อสัตว์ครับ อารมณ์ประมาณว่า ผักหนึ่งไร่ ไก่หนึ่งโล ผักไล่ไก่โลประมาณเนี้ย ก็คือแบบมีแต่ผักแทบจะหาหมูไม่เจอเลยอะครับ แต่พอแบบ ได้มาทำกินเองเนี้ย ก็คือไปซื้อหมูสดมา ก็คือไม่ได้ว่าจะมีขายทั่วไปเป็นการแอบซื้อนะครับ มันผิดกฎเรือนจำนะครับ และที่ผมพูดมาทั้งหมดก็คือไม่ต้องดราม่าว่าผมเอาอะไรมาพูดพูดมั่วนะครับ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดก็คือ ผมดูมาจากช่องพี่เอสร่มเกล้าก่อนผมถึงพูด ผมไม่ใช่พวกที่ว่ารู้สิบพูดร้อยรู้น้อยพูดเยอะ ผมไม่ใช่แบบนั้นครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปต้นฉบับไว้ให้เลยครับ ช่อง เอส ร่มเกล้า ก็ถือว่าอร่อยอะครับ ก็พอเข้าใจแล้ว ถ้าเนี่ยพวกนักโทษระดับหัวเรือระดับ วี ไอ พี เนี่ย ก็จะมาทำกินกันแบบนี้ บางทีเวลาแบบ เจอเมนูต้มล้อแม็ก มันก็คือต้มหัวไชเท้าอะ ล้อแม็กก็คือหัวไชเท้าครับ ก็คือหัวไชเท้าหั่นปะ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 เป็นหัวใหญ่ๆเลย หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลย ไม่มีบั้งด้วยนะครับ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลย เพราะว่าเขาทำเป็นแบบหม้อใหญ่ทำรวมอะครับ เขาก็เลยทำ แล้วก็ ก็คือทำไม่ค่อยดีอ่ะ ก็คือรสชาติก็ไม่ค่อยอร่อย รสชาติมันก็จะจืดๆ เพราะว่าเขารีบทำครับ ต้มล้อแม็ก แล้วก็ต้มยำปลาระเบิดก็ คือ ต้มยำปลาเกล็ดแข็งนะครับ เอาไปต้มนานๆเลย ต้มจนเนื้อปลาระเบิดหายไปในน้ำต้มยำเลย เหลือแต่หัวกับก้างครับ ก็คือถ้าเกิดว่านักโทษเจอเมนูเหล่านั้นอ่ะ เขาก็จะ พยายามแอบออกมาทำอาหารกินกันเอง โดยที่ไม่เข้าโรงเลี้ยงนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็พอรู้รสชาติแล้วครับ ก็นี่เดี๋ยวเรามีเป๊ปซี่กินด้วย ถ้าเป็นนักโทษเขาก็ไม่มีนะครับ ทั้งหมดนี้เราอาจจะกินสองคนกับน้องชายนะครับ เดี๋ยวรอน้องชายกลับมา ก็เดี๋ยวจะให้น้องกินด้วย ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง YouTube อ่อนแก้ว Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมฟลุกหรือเบลนะครับ มีสองชื่อนะครับ เดี๋ยวขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย